สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้ พอดีตอนนี้มีการเลี่ยมอยู่ สามแบบนะครับ สามแบบสามอย่างนะครับ สามแบบสามอย่าง คือว่ามันจะมีลักษณะ ที่ต่างกันนะครับ ก็เลยพอดีเลย อัดคลิปนะครับอัดคลิป อย่างแรกตะกรุดอันเนี้ยรัดไม่ได้นะครับจะต้องแค่เอาเข้าพอดีธรรมดานะครับ อันนี้คือรัดไม่ได้เพราะว่าเป็นตะกรุดทองแดงบางๆนะครับ เราก็ เอาฝานะครับ เอาฝาในการช่วย ช่วยยึดนะครับทั้งสองข้าง แล้วก็มีลูกอมนะครับชาดหมาก อันนี้ผมจะใช้ ลูกแก้วนะครับเป็นบล็อกนะครับ ลูกแก้ว เราก็เอาให้ใหญ่กว่าชิ้นงานสักนิ้วมิลสองมิลนะครับแล้วก็ตัดบล็อกนะครับ อันนี้ผมใช้ลูกอมใช้ลูกแก้วนะครับ เลี่ยมที่เป็นทรงกลมทุกอย่างผมจะใช้ลูกแก้วนะครับผมจะใช้ลูกแก้ว เวลาเรากด เวลาเรากดมันก็จะกลมนะครับ กลมดิกเลยแหละครับกลมดิกเลยนะครับ คือ ตอนหน้างานเนี่ย มันก็จะ นี่ครับ อยู่ที่กลยุทธ์และวิธีการนะครับอันนี้เป็นการเลี่ยมรูปหล่อลอยองค์นะครับซึ่ง ใช้วิธีการใช้ฝาฝาบังคับนะครับฝาบังคับตรงนี้นะครับผมจะ ทำตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการยิงไฟ เมื่อยิงไฟแล้วก็ต้องรอให้ ให้มันเย็นนะครับก็เลยต้องทำก่อนนะครับ ทีนี้ก็เป่านะครับ ผมจะไล่ทำให้ดูทีละอันนะครับ อันนี้ใช้วิธีการล็อก ล็อกด้วยฝานะครับล็อกด้วยฝา อันนี้เกือบจะไม่ได้ยิงเลยนะครับแทบ แทบจะไม่ได้ยิงนะครับแต่ต้องดูก่อนว่าจะจะได้ยิงไหมนะครับ ถ้าเรา ที่จริงแล้วเนี่ย ควรนะครับ ถ้าการใช้ฝาประคองเนี่ยควรที่จะยิงไฟนะครับ ควรที่จะยิงไฟ นิดหน่อยก็ควรที่จะยิงเพื่อ เพื่อให้อะคริลิกมันไม่แตกนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่ยิงเลยเนี่ย นานไปแล้วมันก็จะแตกนะครับไม่แตกตอนนี้ก็ ไม่นานมันก็แตกนะครับเพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือยิงไว้นะครับ นะครับถึงแม้ว่ามันเกือบจะพอดีก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะหนีบลงได้ก็ตามแต่ว่า ถ้าเรายิงไว้เนี่ย อะคริลิกมันก็จะได้ไม่แตกนะครับ ไม่แตกในอนาคตมันไม่ลานนะครับ แต่บางทีถ้าเราไม่ยิงเนี่ย มันอาจจะเหมือนพอดีนะครับแต่ว่าเวลาผ่านไปแล้วมันก็จะเป็นออกลานๆนะครับ มันก็จะออกลานๆ <coughs> อันนี้ ให้มันแห้งสักหน่อยแล้วก็จะยิงน้ำยานะครับ ทีนี้ก็มาเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวที่เป็นตะกรุดนี้นะครับผมจะใช้ฝา นะครับ ใช้ฝาในการบังคับในการบังคับนะครับ ไม่ได้มีการล็อกนะ นะครับเรา เราจะเอาชิ้นงานใส่ที่หลังก็ได้นะครับเดินน้ำยาเสร็จก่อนก็ได้แล้วค่อยเอา เดินน้ำยาฝาด้านใดด้านหนึ่งเสร็จก่อนค่อยเอาใส่ก็ได้นะครับหรือ จะประคองนะครับ ประคองให้มันได้สัดส่วนก่อนนะครับค่อยเอาออกนะครับ ค่อยเอาออก เพื่อความแม่นยำนะครับ เพื่อความ แม่นยำเพื่อความตรงนะครับ ก็เอาชิ้นงานใส่ไว้ก่อนเลย แบบนี้นะครับแบบนี้นะผมลองเอาใส่ไว้นะครับ เพื่อที่จะ วัดดูว่า มันโอเคไหมนะครับ เราจะเอาออกก็ได้นะครับเอาออกก่อนแล้วเดินน้ำยาก็ได้หรือเราจะไม่เอาออกก็ได้นะครับแล้วแต่ ถ้ามันหลุดก็คือให้มันหลุดออกไปนะครับถ้าไม่หลุดผมก็เอาไว้อย่างนี้แหละครับเพราะว่าคือที่จริงแล้วมันไม่ได้ล็อกอยู่แล้วนะครับ มันพร้อมที่จะหลุดอยู่แล้วครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับหลุดก็หลุดไป เพราะว่าเราเอาใส่ทีหลังก็ได้นะครับ เดินน้ำยานะครับ เดินน้ำยาปกตินะครับถ้าดอกยาวกว่านี้ผมก็จะเดินเป็น จะไล่น้ำยาเอานะครับแต่อันนี้ก็ถือว่าดอกไม่ยาวมากนะครับ ดอกขนาดนี้ถือว่าไม่ยาวมาก ก็ เดินทีเดียวนะครับ เดินทีเดียวจบเลยนะครับผมจะพยายามหนีบซ้ายขวานะ ครับ อ๋อ มีของมาส่งไปรษณีย์มาส่งของ เนี่ยนะครับ อันนี้คือกรณีที่ ตะกรุดตะกรุดไม่ยาวมากนะครับผมก็จะเดินน้ำยารอบเดียวนะแต่ถ้าตะกรุดยาวเนี่ยผมเดิน หยอดเอาทีละหน่อยนะครับ ทีนี้ก็จะมาเดินตัวนี้นะครับมาเดินตัวนี้ที่ยิงไฟไว้ตะกี้นี้นะครับ คือ ต้อง แกนต้องเย็นๆหน่อยนะครับมันถึงจะเดินน้ำยาไม่เป็นฟองนะบางทีมันก็เป็นฟองเพราะมันไม่เย็นนี่แหละครับ ก็เดินปกตินะครับ นี่เดินปกติ หนีบ หนีบรัดไว้ครับ เราเดินน้ำยาไปถ้าส่วนไหนมันไม่เต็มนะ เราก็ เติมเอานะครับ เราก็เติมเอานะครับ อันนี้เต็มนะ เต็มรอบเดียวนะครับ ไม่ต้องเติม คือมันไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องเป็นเดินครั้งเดียวนะครับ หรือว่า เดินหลายครั้งอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ จะเดินครั้งเดียวก็ได้นะครับ ค่อยๆหยอดไปก็ได้นะ อันนี้เป็นลูกอมนะครับ ลูกอม อันนี้เป็นชานหมาก ชานหมาก ผมเอาบล็อกลูกแก้วนะ บล็อกลูกแก้วนะครับ คือแต่ก่อนตอนที่ผมเลี่ยมผ้าใหม่ๆนะครับ ผมผมใช้ลูกแก้วนี่แหละครับ ผมใช้ลูกแก้วในการทำบล็อกลูกอมนะครับ แต่ก็โดนตำหนินะครับ ทีแรก โดนโดน รุ่นพี่บอกว่ามันไม่ได้ นะครับ จะเอาลูกอมมาทำไม่ได้ เพราะว่ามันจะไม่เป็นสันอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเลิกนะครับ ตอนนั้น ก็เลยไม่เอาลูกอมนะครับ ก็ทำแบบทั่วๆไปก็ ใช้บล็อก อะคริลิกแล้วก็ดันนูนอะไรต่างๆด้วยน้ำยาเนี่ยแหละครับนะครับ เพราะว่า รุ่นพี่เขาบอกว่าไม่ถูกต้องนะครับ ที่จะใช้ลูกแก้วมาทำเป็นบล็อก เขาบอกมันมันไม่เป็นสันนะครับ แต่ทีเนี้ยพอ สามสี่ปีมาหลังมาเนี้ยผมก็เลยกลับเอาลูกอมมาใช้เหมือนเดิมนะครับ ปรากฏว่า ลูกค้ากลับชอบนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันกลมดีนะครับ มันกลมดีมันมันไม่มีสันหรอกมันกลมนะครับกลมดิกเลยนะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับ เมื่อมีลูกอม ถ้าเลี่ยมลูกอมหรืออะไรที่เป็นทรงกลมเนี่ยผมก็จะใช้ลูกแก้วตลอดนะครับ ผมก็ใช้มา สี่ห้าปีแล้วนะครับ มันก็สะดวกดี ตัวนี้เราจะใช้ฝาเนี่ย ประคองเอานะครับ เราไม่ได้ล็อกนะ เราไม่ได้ล็อกฝานะครับ เราเออเราไม่ได้ล็อกแกนนะครับ เพราะว่าล็อกไม่ได้ ก็จะใช้ฝาหน้าฝาหลังนะครับ ประคองไว้ อันนี้เขาให้ทำสองห่วงนะครับ ห่วงท้าย ห่วงท้ายนะครับ สองฝั่ง ถ้าตะกรุดทำหัวเงี้ยผมก็จะทำหัวธรรมดาครับส่วนมาก เจาะหัวเหลี่ยมอะไรธรรมดา หรืออาจจะเป็นหัวกลมมนๆนะครับ ผมจะไม่ทำเป็นหัวบัวนะครับ พวกตะกรุดพวกอะไรที่ ที่เลี่ยม สองห่วงสามหัวโอ้นะครับ เนี่ยครับตะกี้เป็นอุบัติเหตุนะครับนะ มันมันไม่มีภาพรีเพย์นะครับ เนี่ย ดูนะครับว่าหนีบบางทีผมก็หนีบซ้ายขวานะครับ บางทีผมก็หนีบไล่นะครับ แต่ถ้าเป็น ด้านหลังเนี่ยส่วนมากผมจะหนีบไล่นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีจุดที่ไม่เต็มนะครับ เราก็คอยดูนะครับว่า เนี่ยครับจุดนี้ไม่ค่อยเต็มนะครับเราก็เติมใหม่นะครับ เนี่ยเติมนะครับ เรียบร้อย นะครับเต็ม แค่นี้นะครับอันนี้เสร็จตะกรุดตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มา อันนี้นะครับรูปหล่อ ล็อกข้างหน้าแล้วนะครับล็อกข้างหน้าถือว่าล็อกแน่นแล้วนะครับข้างหน้าเราถือว่าเราล็อกแน่นแล้วทีนี้ข้างหลังเนี่ย ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่า เอ่อเราจะล็อกหรือไม่ล็อกหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับบางทีผมก็ล็อกหน้าล็อกหลังนะครับ บางทีก็ล็อกด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ บางทีก็ล็อกด้านหลังนะครับมันอยู่ที่องค์พระนะครับ มันอยู่ที่องค์พระนะ พระบางอย่างมาล็อกด้านหน้ามันก็ไม่ได้อีกแล้วครับ บางทีล็อกได้มันก็ไม่ balance นะครับเราก็จะเป็นต้องล็อกด้านหลังนะครับ ตรงนี้ผมก็ล็อกด้านหน้านะครับก็คือจบด้านหน้าคือจบส่วนด้านหลังเนี่ยถ้าเกิดว่า จะมีการ ชิดองค์พระนะครับกระจกชิดองค์พระอะไรต่างๆเราก็ค่อยดูนะครับเนี่ยชิดพอดีก็ ชิดพอดีเป๊ะเลยนะครับก็ไม่ต้องทำอะไร ก็เดินน้ำยาปกติแล้วครับ มันข้อดีของของการให้มันพอดีอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะเพิ่ม ความแน่นหนานะครับ ความแน่นหนาแล้วก็ความชัวร์ของ ของ กรอบที่เราเลี่ยมเนี่ยครับว่า มันไม่หลุดแน่นอนนะครับ มันไม่มีทางที่จะหลุดได้เลยนะครับ เพราะว่าข้างหน้าก็ยึดข้างหลังก็ดันอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยิงไฟอะไรเพราะว่ามันพอดีนะครับมันพอดีเป๊ะเลยนะครับ เนี่ยครับ คือช่วงนี้ก็ก็เงียบลงอยู่นะครับพูดถึงว่างานก็เงียบลงอยู่ ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ก็ แต่ก็มีนะครับเห็นว่าเงียบๆนี่ก็มีประจำอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ วันนี้ก็สิบนะครับวันนี้ก็เล่มอยู่สิบองค์นะก็ถือว่าลดลงนะครับถือว่าลดลงอยู่ ลดลงอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ทำอย่างนี้ผมก็ทำไปเรื่อยๆแล้วครับ ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ทำมืออย่างเดียวครับ ช่วงนี้ทำมืออย่างเดียว เนี่ย มันจะกลมสวยนะครับ เนี่ยลูกอมเนี่ย มันจะกลมเลยนะครับ มันจะกลมสวยเลย เล็งให้ดีๆแล้วก็ เดินน้ำยานะครับ ฝนเหมือนจะตกครับตอนนี้ ผมก็ยังใช้ แกนที่ขอบ แคบนะครับ เนี่ยนะครับเรียบร้อย นะครับสามองค์เรียบร้อย นะครับเรียบร้อย เนี่ยงานมันก็จะประมาณนี้แหละครับบางทีเราก็เจองานง่ายงานยากแล้วแต่นะครับเราก็คิด คำนวณราคาเราก็ดูที่หน้างานครับว่า งานที่เราทำเนี่ย ที่จริงจะบอกว่ายากหรือง่ายเนี่ยมันไม่ใช่นะครับมันต้องบอกว่ามันใช้เวลาหรือกับไม่ใช้เวลานะครับงานบางอย่างมันละเอียด มันก็ใช้เวลานานนะครับ เราก็คิดค่าแรงเพิ่มนะครับ ถ้าอะไรที่มัน มันใช้เวลาไม่นานนะครับมันทำง่ายเราก็คิดราคาปกติอะไรประมาณนี้นะครับ มันไม่ตายตัวนะครับมันไม่ตายตัวดูที่หน้างานว่า เอ่อ มันยากมันง่ายนะครับแค่นั้นนะ คำว่ายากง่ายในที่นี้คือว่ามันใช้เวลานะครับในการทำ คือมันมีสองอย่างว่าทำได้กับทำไม่ได้แค่นั้นแหละครับคำว่ายากว่าง่ายเนี่ยมันก็พูดยากอยู่นะครับถ้าเป็นช่างแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็จะมีอยู่ครับว่ายากว่าง่ายนะครับ แต่ถ้าช่างแล้วยังทำไปหมดแล้วครับแต่อาจจะใช้เวลาประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปครับขอบคุณนะครับ